แนวข้อสอบพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่ง พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันใด กไก่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ขไข่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ คควาย ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ งองู ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คำตอบ คอควาย ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ข้อใดไม่ใช่ความหมายของพัสดุโดยตรงตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ กไก่ วัสดุ ขอไข่ สินค้า คอควาย งานบริการ งองู งานก่อสร้าง คำตอบ กไก่ วัสดุ สาม ความหมายในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่นตามระเบียบพัสดุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กไก่ วัสดุ ขอไข่ งานก่อสร้างอาคาร คอควาย ครุภัณฑ์ งองู ที่ดิน คำตอบ ขอไข่ งานก่อสร้างอาคาร สี่ โรงเรียนเกี่ยวข้องกับคำในข้อใดมากที่สุดตามระเบียบพัสดุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กไก่ งานบริการ ขอไข่ อาคาร คอควาย สินค้า งองู การบริหารพัสดุ คำตอบ ขอไข่ อาคาร ห้า ข้อใดไม่ใช่การบริหารพัสดุ กไก่ การซื้อ ขอไข่ การเก็บ คอควาย การยืม งองู การจำหน่าย คำตอบ กไก่ การซื้อ หก หากท่านเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุและได้รับมอบหมายให้พิจารณาราคากลางของการจัดซื้อจัดจ้าง ท่านจะเลือกข้อใด กไก่ ราคาที่ได้มาจากการคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนด ขอไข่ ราคาที่ได้มาจากฐานข้อมูลราคาอ้างอิงของพัสดุที่กรมบัญชีกลางกำหนด คอควาย ราคามาตรฐานที่สำนักงบประมาณหรือหน่วยงานกลางอื่นกำหนด งองู ราคาที่ได้มาจากการสืบราคาจากท้องตลาด คำตอบ กไก่ ราคาที่ได้มาจากการคำนวณตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการราคากลางกำหนด เจ็ด คณะกรรมการชุดใดไม่มีในพระราชบัญญัติพัสดุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กไก่ คปท ขอไข่ คณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ คอควาย คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐและเอกชน งองู คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียน คำตอบ คอควาย คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐและเอกชน แปด ผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐคือข้อใด กไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คอควาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง งองู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คำตอบ คอควาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เก้า การจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานรัฐ หลักการในข้อใดสำคัญที่สุด กไก่ ตรวจสอบได้ ขอไข่ มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล คอควาย โปร่งใส งองู คุ้มค่า คำตอบ งองู คุ้มค่า สิบ หน่วยงานของรัฐต้องจัดทำแผนปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างประจำปี และต้องประกาศเผยแพร่อย่างน้อยตามข้อใดจึงจะเป็นไปตามระเบียบนี้ กไก่ ระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางและของหน่วยงานรัฐ ขอไข่ หน่วยงานของรัฐและระบบเครือข่ายสารสนเทศของจังหวัด คอควาย หน่วยงานของรัฐและระบบเครือข่ายสารสนเทศของสำนักงบประมาณ งองู หน่วยงานของรัฐและระบบเครือข่ายสารสนเทศของจังหวัดและสำนักงบประมาณ คำตอบ กไก่ ระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลางและของหน่วยงานรัฐ สิบเอ็ด คณะกรรมการชุดใดเกี่ยวข้องกับการจัดทำข้อตกลงคุณธรรมมากที่สุด กไก่ คณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต ขอไข่ คณะกรรมการนโยบาย คอควาย คณะกรรมการราคากลาง งองู คณะกรรมการวินิจฉัย คำตอบ กไก่ คณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต สิบสอง คณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ มีใครเป็นประธาน กไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย คอควาย นายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย งองู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบหมาย คำตอบ งองู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง หรือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมอบหมาย สิบสาม เหตุผลสำคัญที่สุดในการประกาศใช้พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คือข้อใด กไก่ มาตรฐานเดียวกัน ขอไข่ มาตรฐานกลาง คอควาย ธรรมาภิบาล งองู สร้างความเชื่อมั่น คำตอบ กไก่ มาตรฐานเดียวกัน สิบสี่ คณะกรรมการตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารภาครัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ชุดใดมีหน้าที่กำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานและจรรยาบรรณของเจ้าหน้าที่ กไก่คณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริตขอไข่คณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ คอควายคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ งองูคณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการ คำตอบขอไข่คณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ สิบห้า คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐมีใครเป็นประธาน กไก่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขอไข่ปลัดกระทรวงการคลังคอควายอธิบดีกรมบัญชีกลาง งองูปลัดกระทรวงพาณิชย์ คำตอบขอไข่ปลัดกระทรวงการคลัง สิบหก คณะกรรมการราคากลางและขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการมีกี่คนใครเป็นประธาน กไก่ยี่สิบคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังขอไข่ยี่สิบสามคนอธิบดีกรมบัญชีกลางขอควายยี่สิบสองคนปลัดกระทรวงการคลังงองูยี่สิบสามคนปลัดกระทรวงการคลังคำตอบขอไข่ยี่สิบสามคนอธิบดีกรมบัญชีกลาง สิบเจ็ด ข้อใดไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการราคากลาง กไก่จัดทำรายงานเสนอคณะกรรมการนโยบายของรัฐอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ขอไข่กำกับดูแลการกำหนดราคากลาง คอควายออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดราคากลาง งองูตีความและวินิจฉัยปัญหาข้อหารือเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ คำตอบงองูตีความและวินิจฉัยปัญหาข้อหารือเกี่ยวกับการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ สิบแปด คณะกรรมการ ความร่วมมือป้องกันการทุจริตมีใครเป็นประธานสัดส่วนกรรมการโดยตำแหน่งและผู้ทรงคุณวุฒิตามลำดับคือ กไก่ปลัดกระทรวงการคลังสัดส่วนเจ็ดต่อห้าถึงเจ็ด ขอไข่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสัดส่วนสิบเอ็ดต่อห้าถึงเจ็ด คอควายอธิบดีกระทรวงการคลังสัดส่วนเจ็ดต่อห้าถึงเจ็ด งองูนายกรัฐมนตรีสัดส่วนสิบเอ็ดต่อห้าถึงเจ็ด คำตอบกไก่ปลัดกระทรวงการคลังสัดส่วนเจ็ดต่อห้าถึงเจ็ด สิบเก้า คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนมีกี่คนใครเป็นประธานสัดส่วนคณะกรรมการโดยตำแหน่งต่อกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามลำดับคือข้อใด กไก่ยี่สิบสองคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสัดส่วนสิบเอ็ดต่อห้าถึงเจ็ด ขอไข่ยี่สิบสองคนอธิบดีกระทรวงการคลังสัดส่วนแปดต่อห้าถึงเจ็ด คอควายสิบแปดคนปลัดกระทรวงการคลังสัดส่วนเก้าต่อห้าถึงเจ็ด งองูสิบเก้าคนปลัดกระทรวงการคลังสัดส่วนแปดต่อห้าถึงเจ็ด คำตอบ งองู สิบเก้า คน ปลัดกระทรวงการคลัง สัดส่วน แปด ต่อ ห้า ถึง เจ็ด ยี่สิบ องค์กรสนับสนุนดูแลการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐ พระราชบัญญัติฉบับนี้คือข้อใดมากที่สุด กไก่ สำนักงบประมาณ ขอไข่ กรมบัญชีกลาง คอควาย คปท งองู ปยป คำตอบ ขอไข่ กรมบัญชีกลาง ยี่สิบเอ็ด ใครเป็นผู้มีอำนาจลงประกาศการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการตามกฎหมายนี้ กไก่ คปท ขอไข่ คณะกรรมการราคากลาง คอควาย กรมบัญชีกลาง งองู สำนักงบประมาณ คำตอบ ขอไข่ คณะกรรมการราคากลาง ยี่สิบสอง การจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติฉบับนี้มีกี่วิธี กไก่ สาม ขอไข่ ห้า คอควาย หก งองู เจ็ด คำตอบ กไก่ สาม ยี่สิบสาม ข้อใดไม่ใช่การจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติพัสดุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กไก่ ประกาศราคา ขอไข่ คัดเลือก คอควาย เฉพาะเจาะจง งองู ประกาศเชิญชวนทั่วไป คำตอบ กไก่ ประกาศราคา ยี่สิบสี่ เป็นพัสดุที่จำเป็นต้องซื้อโดยตรงจากต่างประเทศ หรือดำเนินการโดยผ่านองค์การระหว่างประเทศ หากท่านเป็นเจ้าหน้าที่จะเลือกใช้วิธีจัดซื้อจัดจ้างแบบใด กไก่ ประกาศเชิญชวนทั่วไป ขอไข่ ตกลงราคา คอควาย คัดเลือก งองู เฉพาะเจาะจง คำตอบ คอควาย คัดเลือก ยี่สิบห้า เป็นพัสดุที่ใช้ในราชการลับ หรือหน่วยงานที่ต้องปกปิดเป็นความลับของหน่วยงานรัฐ หรือที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ ท่านจะเลือกวิธีใดในการจัดซื้อจัดจ้าง กไก่ ประกาศเชิญชวนทั่วไป ขอไข่ คัดเลือก คอควาย เฉพาะเจาะจง งองู พิเศษ คำตอบ ขอไข่ คัดเลือก ยี่สิบหก เป็นพัสดุที่จะขายทอดตลาดโดยหน่วยงานของรัฐ องค์การระหว่างประเทศ หรือหน่วยงานของต่างประเทศ ท่านจะเลือกใช้วิธีจัดซื้อจัดจ้างแบบใด กไก่ ประกาศเชิญชวนทั่วไป ขอไข่ คัดเลือก คอควาย เฉพาะเจาะจง งองู กรณีพิเศษ คำตอบ คอควาย เฉพาะเจาะจง ยี่สิบเจ็ด สิ่งใดสำคัญที่สุดที่ควรคำนึงในการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอในการจัดซื้อจัดจ้าง กไก่ มาตรฐานของสินค้าหรือบริการ ขอไข่ ต้นทุนของพัสดุนั้นตลอดอายุการใช้งาน คอควาย บริการหลังการขาย งองู ข้อเสนอด้านเทคนิคหรือข้อเสนออื่น คำตอบ ขอไข่ ต้นทุนของพัสดุนั้นตลอดอายุการใช้งาน ยี่สิบแปด การลงนามในสัญญาจัดซื้อจัดจ้างจะกระทำได้เมื่อใด กอไก่ อยู่ในกรอบระยะเวลาของสัญญา ขอไข่ ล่วงพ้นระยะเวลาอุทธรณ์ คอควาย ได้รับอนุมัติงบประมาณ งองู ผ่านการตรวจสอบจากคปท.แล้วอย่างน้อย สามสิบ วัน คำตอบ ขอไข่ ล่วงพ้นระยะเวลาอุทธรณ์ ยี่สิบเก้า กรณีที่มีหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ยื่นข้อเสนอตั้งแต่กี่รายขึ้นไป มิให้ถือว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน กอไก่ หนึ่ง ราย ขอไข่ สอง ราย ขอคอควาย สาม ราย งองู สี่ ราย คำตอบ ขอไข่ สอง ราย สามสิบ การที่หน่วยงานของรัฐเชิญชวนเฉพาะที่ปรึกษาที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่หน่วยงานของรัฐ กำหนดเป็นงานจ้างที่ปรึกษาแบบใด กอไก่ ประกาศเชิญชวนทั่วไป ขอไข่ คัดเลือก คอควาย เฉพาะเจาะจง งองู กรณีพิเศษ คำตอบ ขอไข่ คัดเลือก สามสิบเอ็ด กรณีนายจ้างที่ปรึกษาที่เป็นไปตามมาตรฐานของหน่วยงานของรัฐ หรืองานที่ซับซ้อน ให้หน่วยงานของรัฐ คัดเลือกผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านเกณฑ์คุณภาพแล้ว และให้คัดเลือกจากรายที่มีคะแนนรวมด้านใดมากที่สุด กอไก่ ราคาต่ำที่สุด ขอไข่ คุณภาพ คอควาย คุณภาพและราคา งองู คุณภาพและบริการ คำตอบ คอควาย คุณภาพและราคา สามสิบสอง วิธีการจัดจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างในข้อใด แตกต่างจากการจัดซื้อจัดจ้างโดยทั่วไป กอไก่ ประกาศเชิญชวนทั่วไป ขอไข่ คัดเลือก คอควาย ประกวดแบบ งองู เฉพาะเจาะจง คำตอบ คอควาย ประกวดแบบ สามสิบสาม งานการออกแบบหรืองานควบคุมงานก่อสร้างที่เป็นที่เชิดชูคุณค่าทางศิลปกรรม หรือสถาปัตยกรรมของชาติได้นั้นต้องเลือกใช้วิธีจ้างแบบใด กอไก่ คัดเลือก ขอไข่ เฉพาะเจาะจง คอควาย ประกวดแบบ งองู ประกาศเชิญชวนทั่วไป คำตอบ ขอไข่ เฉพาะเจาะจง สามสิบสี่ การทำสัญญาตามกฎหมายนี้จะต้องเป็นไปตามที่ใครกำหนด กอไก่ คปท.ขอไข่ คณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ คอควาย คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหา งองู คณะกรรมการราคากลาง คำตอบ ขอไข่ คณะกรรมการนโยบายการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ สามสิบห้า อัตราค่าปรับกรณีคู่สัญญาไปจ้างช่วงโดยฝ่าฝืนข้อตกลงกับหน่วยงานของรัฐเป็นไปตามข้อใด กไก่ร้อยละสิบ ขอไข่ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ คอควายไม่ต่ำกว่าร้อยละห้างองูไม่น้อยกว่าร้อยละห้า คำตอบ ขอไข่ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ สามสิบหก การกำหนดองค์ประกอบองค์ประชุมและหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจรับพัสดุให้เป็นไปตามระเบียบที่ใครกำหนด กไก่ คปท ขอไข่คณะกรรมการนโยบายคอควายรัฐมนตรี งองูนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมาย คำตอบคอควายรัฐมนตรี สามสิบเจ็ด ประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้ประกอบการให้พิจารณาข้อใดสำคัญที่สุด กไก่คุณภาพของงานขอไข่ แล้วเสร็จตามสัญญาคอควายคุณภาพและความคงทนถาวร งองูบริการและคุณภาพ คำตอบขอไข่แล้วเสร็จตามสัญญา สามสิบแปด ใครเป็นผู้มีอำนาจสั่งให้ผู้ยื่นข้อเสนอหรือคู่สัญญาเป็นผู้ทิ้งงาน กไก่คปท ขอไข่รัฐมนตรีคอควายปลัดกระทรวงงองูอธิบดีคำตอบคอควายปลัดกระทรวง สามสิบเก้า ข้อใดไม่ใช่การบริหารพัสดุ กไก่การซื้อ ขอไข่การเก็บ คอควายการบันทึก งองูการจำหน่าย คำตอบกไก่การซื้อ สี่สิบ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการอุทธรณ์ตามพระราชบัญญัติพัสดุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กไก่ผู้มีสิทธิอุทธรณ์ต่อหน่วยงานของรัฐภายในเจ็ดวันนับแต่วันประกาศผลการจัดซื้อจัดจ้าง ขอไข่หน่วยงานของรัฐพิจารณาและวินิจฉัยอุทธรณ์ภายในเจ็ดวันทำการนับแต่วันได้รับอุทธรณ์ คอควายกรณีหน่วยงานของรัฐไม่เห็นด้วยกับอุทธรณ์ให้รายงานความเห็นพร้อมเหตุผลไปยังคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภายในสามวันทำการ งองูให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์พิจารณาอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่ได้รับรายงานและขยายออกไปได้ไม่เกินสามครั้งครั้งละไม่เกินสิบห้าวัน นับแต่วันครบกำหนด คำตอบงองูให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์พิจารณาอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่ได้รับรายงานและขยายออกไปได้ไม่เกินสามครั้งครั้งละไม่เกินสิบห้าวัน นับแต่วันครบกำหนด สี่สิบเอ็ด ผู้ใดเป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้มีอำนาจในการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือบริหารพัสดุปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหรือกระทำโดยมิชอบต้องระวังโทษตามข้อใด กอไก่จำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาท ขอไข่จำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบสามปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึงสองล้านบาท คอควายจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ งองูจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสามสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึงสองล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับคำตอบคอควายจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ